ขอบคุณมากที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้แล้วก็มีความสุขกัน
ครับผม
แต่ว่านอกจากกิจกรรมนี้นะโอ้โหยังสนุกสนานกันไม่พอ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมีกันต่อด้วยเดี๋ยวให้นั่งๆกันให้สบายๆก่อน
ครับผม
จะได้รับทราบข่าวดีจากเรา
เออยังไม่หมดแค่นี้ยังไม่หมดแค่นี้
เรามีข่าวจะแจ้งบอกว่าอีกไม่นานนี้คุณจะได้เป็นหนึ่งเดียวกับสุกิจวิเศษแก้ว
ครับ
<laughs> อย่าคิดไปไกลอย่าคิดไปไกล
ครับ
บอกว่ามีกิจกรรมใหม่ๆมาให้สนุก
สนุกณบัดนาวกับบี้แจ่มว้าวโดนใจ
ทำไม่ทันเลยทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
ใช่ครับ เพียงแค่คุณนะครับเต้นเพลงณบัดนาวถ่ายเป็นคลิปมาแล้วส่งเข้ามาที่เดิมครับ facebook dot com slash be the star fanpage
อ่าฮะ
ส่งเข้ามาเท่านั้นแหละแล้วคุณก็จะได้มาอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรเป็น เอ็ม วี ที่เราตัดขึ้นมาใหม่
ณบัดนาวมหาชน
มหาชนนะฮะ
อ่า
หมดเขต ยี่สิบสาม มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับใครคิดว่าเต้นเก่งเต้นเจ๋งเต้นมันส่งกันเข้ามา
อ่าฮะส่งได้ถึง ยี่สิบสาม มีนาคมนี้
ใช่แล้ว
ที่ไหน
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอม สแลช be the star fanpage นะครับ
อ่าฮะ
ส่งกันเข้ามาเยอะแล้วคุณก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งใน เอ็ม วี ณบัดนาวมหาชนก็ได้
ขอบอกนะว่าเขามากันจริง
เขามากันจริง
มีกี่คน
มีแปดคน
มีแปดคนนะ
อยากเจอเขาเปล่า
อยากเจอ
แน่นะ
แน่
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับ The Star คนฟ้าคว้าดาวปีแปด
แปดคนสุดท้ายจากเดอะสตาร์คนฟ้าคว้าดาว อ้าวยืนเลยลูกยืนเลยลูกอ่าพี่พี่เชิญตรงนี้ฮะ
ครับ
จ้าจ้าหลบหลบก็ได้จ้าหลบก็ได้ เออต่อไปกัน
ตกใจ
สวัสดีค่ะ สต็อปหมายเลขห้าค่ะ
อ่อนๆกันทั้งนั้น
จะมาพูดเรื่องหน้าอ่อนหน้าแก่กันทำไมวะตรงนี้ เดี๋ยวฉันก็โดนอีกหรอก
ครับ
เอาล่ะถามหนุ่มๆเลยดีกว่าว่าซ้อมเต้นกันเตรียมตัวขนาดไหนกว่าจะขึ้นเวทีนี้มา แล้วตอนนี้ก็ยังหลักคงไหลออกมาเรื่อยๆอยู่เลย
ครับ
นะฮะอ้าวแล้วสาวๆสาวๆ
ไม่หยุดยั้ง ครับ
ได้มาร้องเพลงกับพี่วี่ในวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
เต้นให้อยู่ขอบ
เมื่อกี้แกเกือบตกเวทีจริงๆอ่าเห็นน้องๆรุ่นนี้รู้สึกไงบ้างคิดถึงตอนที่เรา
เกือบตกเวทีนะครับ คิดถึงมากคิดถึงมากตอนเราประมาณหกปีที่แล้วนะห้าหกปีที่แล้ว
ดูยาวนาน
คิด ไม่แกบอกแกมีโอก ได้เข้าไปพูดกับน้องๆในบ้านนะครับก็เห็นแววตาแต่ละคนนะครับเป็นแววตาแห่งความมุ่งมั่นเป็นแววตาความฝัน
อืม
ซึ่งแววตาแบบนั้นเนี่ยเราเคยสัมผัสมาในรุ่นของเราและเพื่อนๆเจ็ดคนมันเหมือนกับว่าเราได้ย้อนเวลากลับไปในเวลานั้นจริงๆครับมันแบบรู้สึกเจอคุณครูคนเดิมๆนะฮะเจอบรรยากาศเดิมๆการซ้อมแบบเดิมๆอะไรเงี้ยมันเป็นบรรยากาศที่พูดตรงคือคลาสสิกมาก
อืม อืมอืม อ่าฮะ อืมให้กำลังใจน้องๆหน่อย
อยากให้ทุกคนเต็มที่นะครับเต็มที่มากๆแล้วก็คือวันนั้นเราก็มีโอกาสได้พูดคุยบ้างแล้วแต่วันนี้จะขอย้ำอีกทีนึงว่าทุกคนอย่าท้ออย่าถอยคนเชียร์เราเยอะขอบคุณครับ
อ่า เอาล่ะ ทั้งแปดคนนะฮะคุณสามารถให้คะแนนเขาได้นะฮะทั้งทางการโหวตทาง เอส เอ็ม เอส นะครับผมง่ายๆพิมพ์เครื่องหมายดอกจันนะครับตามด้วยหมายเลขของผู้แข่งขันที่ท่านชื่นชอบแล้วส่งมาที่ สี่ สอง สี่ สอง แปด เก้า เก้า นะจ๊ะหรือกดดอกจัน สี่เก้าสามศูนย์ ตามด้วยหมายเลขของผู้แข่งขันหลังจากนั้นกดโทรออกนะครับผมอย่าลืมว่า วันเสาร์นี้คุณจะได้พบกับคอนเสิร์ตเปิดตัวของทั้งแปดคนคุณจะได้รู้จักพวกเขามากขึ้นในมุมที่เป็นของเขาเองรวมทั้งอีกสองสัปดาห์นะคนที่มีคะแนนน้อยที่สุดหนึ่งคนบนเวทีนี้จะไม่ได้ไปต่อกับเราเพราะฉะนั้นอยากให้ใครไปต่อส่งคะแนนได้ตั้งแต่ตอนนี้นะครับผมรวมทั้งติดตามพวกเขาได้นะฮะใน The Star Highlight นะฮะทางช่องเก้านะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เริ่มวันพรุ่งนี้วันแรกนะฮะวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับผมตั้งแต่เวลาคืนตอนคืนนะเวลาเที่ยงคืนครึ่งเป็นต้นไปเริ่มพุธที่สิบเก้านี้ส่วน The Star Daily ออกช่อง X Channel ใครไม่มีอด นะฮะ The Star Daily X Channel หนึ่งชั่วโมงเต็มอิ่มฮะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มนะฮะรีรันตอนห้าทุ่มนะจ๊ะแล้วก็ตอนบ่ายสองของวันถัดไปที่หนึ่งมีนาคมนี้นะครับผมเอาล่ะตอนนี้ต้องขอเสียงปรบมืออีกครั้งเพื่อส่งน้องๆไปแปดคนสุดท้ายจาก The Star คนบ้านหัวดาว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเอาปีส่งมาเร็ว
ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
อะไรนะจะถ่ายรูปรวมเหรอเอาน้องๆกลับมาก่อนพี่ขอโทษเขาอยากถ่ายรูป
ครับ ผมขอโทษแทนพี่
อ่ะณบัดนาวหนึ่งณบัด เอาใหม่ณบัดนาวกองเตี้ยครับกองเตี้ยครับต้องขอลาไปก่อนสวัสดีทุกคนขอบคุณมากๆครั
ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
บ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย